สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีบ้านจังหวัดสุพรรณบุรีมาฝากไว้อีกหนึ่งหลังนะคะ อยู่ที่ตำบลดอนคา อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดง เนื้อที่ทั้งหมดนะคะ 1ไร่ 86 ตารางวา วิวเขาเห็นเขาเป็นลูกๆ เขาชัดๆแบบนี้เลยค่ะ พื้นที่ด้านในนะคะ มี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว แล้วก็มีระเบียงหน้าบ้านสำหรับดื่มด่ำกับบรรยากาศโดยรอบนะคะ ซึ่งรายล้อมไปด้วยทิวเขา แล้วก็บรรยากาศร่มรื่น สดชื่น เป็นโอโซนอย่างดีค่ะ ราคานะคะ เจ้าของขายอยู่ที่ 1,890,000 บาท ราคายังต่อรองแล้วก็พูดคุยกับเจ้าของได้อีกนะคะ สนใจนัดชมได้ทุกวันค่ะ ไม่เว้นวันหยุดราชการที่เบอร์ 0918194129 และฝากกดติดตามนะคะ ในช่อง YouTube ช่อง TikTok ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีโอกาสได้นำเสนอที่ดินสวยๆ บ้านสวยๆ แปลงใหม่ๆ ให้ได้รับชมในโอกาสต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ